มีประเด็นเรื่องของครูลงโทษเด็กอีกแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองช่วยกันดูหน่อยนะคะว่านี่เป็นการกระทำที่เป็นการลงโทษเกินกว่าเหตุไหมหรือเป็นการลงโทษที่โหดไปหรือเปล่านะคะที่แน่ๆทำให้เด็ก10 ขวบคนหนึ่งเนี่ย กระดูกซี่โครงอ่อนน่ะอักเสบเลยนะคะเพราะว่าถูกครูตีเข่าใส่
ฮะ
เนี่ยค่ะแล้วแม่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเลยนะคะว่าทำไมถึงต้องทำกับลูกขนาดนี้อยู่ป.4 ค่ะเด็กชายคนนี้อายุ10 ขวบเองนะคะอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีก็ทำท่าให้ดูเลยสาธิตท่ายกเข่าแทงที่หน้าอกนะคะให้นายพานุมาตรจิตรวศินกุลเป็นเจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วย ทำให้ดูแบบนี้นี่แบบนี้ครับที่ผมโดนนะคะอธิบายว่าเนี่ยผมถูกครูประจำชั้นผู้หญิงลงโทษแบบนี้
ตายแล้ว ครูผู้หญิงด้วยเหรอคะ
ครูผู้หญิงค่ะ เขาบอกว่าถกกระโปรงแล้วก็แทงเข่านะคะ
โอ้
จนน้องได้รับบาดเจ็บซี่โครงกระดูกอ่อนอักเสบเหตุการณ์เกิดขึ้น18 ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วดูสาเหตุที่ครูลงโทษแบบนี้เพราะว่า น้องเนี่ย ให้ชื่อเด็กชายเอก็แล้วกัน กับเพื่อนอีก2 คนไปแกล้งเพื่อนในห้องซึ่งเป็นนักเรียนหญิงนำกระเป๋าของน้องนักเรียนหญิงเนี่ยไปซ่อนพอครูรู้เรื่องก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะอย่าไปแกล้งเพื่อนจากนั้นก็ลงโทษเพื่อน2 คนด้วยการใช้ไม้เรียวตีแต่สำหรับตัวน้องเอเองเนี่ยกลับถูกแทงเข่าเข้าที่หน้าอกแล้วก็ถีบขาจนล้มด้วย
ว่าเราหยอกหรือเรา
แม่ของน้องเนี่ยบอกว่า ทำไมอะคะ ครูถึงทำแบบนี้ไม่น่าทำรุนแรงกับเด็กแบบนี้น่าจะใช้วิธีตักเตือนก่อนแล้วตอนนี้ลูกกลัวไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วเนี่ย
รู้สึกเสียใจ รู้สึกอันนั้นผิดหวังกับครูค่ะ ไม่คิดว่าครูจะทำโทษลูกขนาดนี้ ปกติแบบว่าขยันอยากไปโรงเรียนมาก พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้น้องไม่อยากไป
แม่ของเด็กชายเอ โทรถามครูประจำชั้นเลยมันเกิดอะไรขึ้นคุณครู ลูกมาบอกว่าแบบนี้แล้วลูกเขาอาการบาดเจ็บแบบนี้ด้วย ครูก็ชี้แจงว่ามีการลงโทษนักเรียนเพราะไม่อยากให้ไปแกล้งเพื่อนอีก
แน่นอน
ยืนยันว่าแทงเข่าน่ะ ทำจริงแต่ว่าครูไม่ได้ทำรุนแรงอะไรนะคุณแม่
ก็จะเอาไปฝากบ้านยายที่
มันเป็นการหยอกและเป็นการแสดงเท่านั้น
ครูเป็นผู้หญิงแล้วใส่กระโปรง ถ้าหยอกนะมีอยู่แน่นอน
ครูเนี่ยไม่กล้าทำร้ายเด็กให้เจ็บขนาดนั้นหรอกเพราะว่าครูก็มีลูกเหมือนกันนะคะฟังเสียงค่ะ
ก็จะถามแบบ ครูเป็นผู้หญิงแล้วใส่กระโปรงถ้าหยอกนะมีอยู่แน่นอนก็ไม่มีที่จะไปทำอย่างนั้นครูก็มีลูกเหมือนกัน
เด็กน้อยเห็นทั้งห้องนะคะคุณครูแทงเข่า
ครูจะไปทำเด็กขนาดนั้นได้ แทงเข่าคุณแม่ครูใส่กระโปรง
ใช่ค่ะ
มันจะไปทำได้ยังไงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
ครูทำอยู่แต่ว่ามันไม่ได้โดนขนาดนั้น
แต่น้องกระดูกซี่โครงอ่อนอักเสบนะคะคุณครู
โอ้ยคุณแม่ใครจะไปทำเด็กนักเรียนเจ้าของขนาดนั้นแต่มีหยอกมีประจำกับครูกับเด็กน้อย
โอ้
ค่ะ
ก็หลายคนที่เป็นผู้ปกครองหรืออย่างคุณบีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกชายก็เนี่ยวัยใกล้ๆกันไหม
ใช่ประมาณนี้แหละ
เนาะ
นะคะ
อืม
แต่คุณครูก็ยอมรับว่าคุณครูแทงเข่าจริง
จริง
ค่ะ
แล้วคุณครูพยายามจะบอกว่าเนี่ยแต่คุณครูใส่กระโปรงนะ
แต่ครูบอกว่า
ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอกถามว่าที่เอกสารจากแพทย์รับรองมาว่าน้องมีอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดจากอะไรถ้าอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ เออ
ใช่
คือเราต้องวัดจากเอกสารที่ได้มาด้วยอะนะ
ใช่เพราะ
ใช่ไหม
ที่หมอบอก
ว่าจริงๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าครูอาจจะคิดว่าอาจจะนะคะอันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปว่ากันตามพยานหลักฐานนะครูอาจจะคิดว่าทำเบาแต่เราไม่รู้ว่าองศาน่ะนึกออกไหมคะความเบาเนี่ยมันยังต้องขึ้นอยู่กับว่าองศาที่โดนไปโดนจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
เนี่ย
อย่างไรก็ตามแม่ของน้องก็ไป แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปพบกับครูประจำชั้นโดยมีเจ้าหน้าที่พมจ.อุดรธานีและนักจิตวิทยาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1จังหวัดอุดรธานีร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
ก็พอบอกแทงเข่านี่หลายคนนึกว่าเป็นผู้ชายเนาะ แล้วทีนี้พอ
ค่ะ
ผู้หญิง
เป็นครูผู้หญิงแล้วนี่โอ้โหยิ่งช็อกซ้ำเข้าไปอีกเลยเพราะว่าคือไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็กหรอกเอา
ค่ะ
คือก็ว่ากันไปนะแต่ในแง่ว่าแทงเข่าเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าก่อนคุณครูยังบอกเลยว่าคุณครูใส่กระโปรง
ใช่นะคะแล้วก็มันคือวิธีการลงโทษที่ถูกต้องหรือไม่มันไม่เคยมีบัญญัติเอาไว้แม้กระทั่งเรื่องของการใช้ไม้เรียวตีเนี่ยก็ยังถกกันอยู่ทุกวันนี้ว่าควรหรือเปล่าแต่นี่คือแทงเข่าเนี่ย
คุณครูคิดได้ไงจะแทงเข่าอ่ะ
นะคะค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ